ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ขอหายไปหลายวันเป็นอาทิตย์นะคะเหตุผลที่หายก็คือเป็นช่วงอาทิตย์สุดท้ายของปี 2566 นะคะ ก็ต้องไปพบญาติสนิทที่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีเวลาไปนั่งทำคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วย ตอนทำคลิปนี้ก็มีเสียงลมพัดนะคะ แต่อากาศดีเหลือเกินนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ กลับมาจากที่ไปเที่ยวมาแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญสามแบบสาม พ.ศ. มาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ ที่บอกว่าสามแบบสาม พ.ศ. คือเป็นเหรียญที่ราคาเดียวกัน คือราคา 5 บาท แต่ว่าต่างวาระกันนะคะ เหรียญแรกที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมก็คือเหรียญนี้นะคะ เหรียญแรกก็คือ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี กาญจนาภิเษก ปี 2539 นะคะ ราคาก็ 5 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังด้วยนะคะว่าเป็นพันพรือนะคะ บางท่านก็ยังไม่มีสะสมนะคะ เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญเรือหงส์นะคะ ก็ราคา 5 บาทเหมือนกันนะคะ 2530 นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ ที่เก็บสะสมไว้ก็เพราะว่าหวงนะคะ รักหวง แม้ว่าหลายๆท่านอาจจะมีมากแล้วก็เก็บอายหาย แต่ว่าช่วงนี้ถ้าได้เหรียญที่สวยงามก็จะเก็บนะคะ ถือว่าหายากทั้งนั้นนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญราคา 5 บาทของ พ.ศ. อีก พ.ศ. นะคะ คือ 2553 เหรียญนี้ก็ราคา 5 บาทเหมือนกับเหรียญข้างหน้าสองเหรียญนี้นะคะ ราคา 5 บาททั้งนั้น แต่ว่า พ.ศ. 2553 ราคา 5 บาท ก็มาพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญแรกก็คือเหรียญนี้นะคะ เหรียญ 5 บาทเหมือนกัน เราพลิกดูนะคะ ก็จะเห็นว่าพระเศียรตรงนะคะ ก็ขึ้นข้างบน นี่เป็นเหรียญที่ผลิตแบบนี้นะคะ คือฉลองสิริราชครบ 50 ปี กาญจนาภิเษกนะคะ 9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทย ราคา 5 บาทนะคะ ก็เหรียญนี้คือพระเศียรตรง คือช้างหรือว่าฉัตรนี่ก็ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็มีพระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9 ก็ขึ้นข้างบน ถือว่าพระเศียรตรงนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญที่สอง ก็เหรียญเรือหงส์ 2530 นะคะ สวยงามมาก แต่ว่าพระเศียรตรงไม่ตรงเรามาดูนะคะ พระเศียรกลับนะคะเหรียญนี้พระเศียรกลับ เพราะว่าคนละทางกันนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญ พ.ศ. 2553 นะคะว่าพระเศียรกลับหรือพระเศียรตรงพระเศียรกลับแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยงามมากๆ นะคะ ทั้งสามเหรียญเลย ที่จริงถ้าว่าเรานำไปซื้อของในตลาดนี่ก็คนก็ยังรับนะคะ เพราะว่าราคา 5 บาท แต่เขารับเสร็จก็จะเก็บเข้ากระเป๋านะคะ ก็ไม่มีการใช้นะคะ เพราะว่ารับเสร็จก็ถือว่าเหรียญสวยก็จะเก็บนะคะ เก็บเข้ากระเป๋า ฉะนั้นหลายๆ ท่านที่มีเหรียญนี้ก็เก็บไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยงามและหายากขึ้นทุกวัน ถ้าว่าท่านเก็บ ท่านก็ได้กำไรนะคะ อนาคตถ้าว่าเราอิสะสมเหรียญกันจริงจังก็จะทำให้เรามีเหรียญที่มีค่าและมีความหมาย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจ อ๋อ หนวกหูเสียงรถนะคะ ก็ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ หวังว่าทุกท่านคงจะรับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ